ข้อมูลสุดท้ายเนี่ยในการทำ mandatory metadata เนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของสัญญาอนุญาตให้ใช้ข้อมูลพูดง่ายๆคือเราเนี่ยในฐานะเจ้าของข้อมูลจำเป็นจะต้องกำหนดในเรื่องของสัญญาอนุญาตให้ใช้ข้อมูลพูดง่ายๆคือ license หรือว่าลิขสิทธิ์นะคะในการให้ใช้ข้อมูลต่างๆ อย่างข้อแรกเนี่ย เขาบอกว่า Creative Commons Attributer เนาะคืออันนี้เนี่ย สามารถเปิดเผยเผยแพร่นำไปทำซ้ำแจกจ่ายได้ แต่ผู้ที่นำข้อมูลของเราไปใช้เนี่ยจะต้องให้เครดิตเราพูดง่ายๆคือมีการอ้างอิงเราว่าโอเค ตรงนี้เนี่ย นำมาจากกรมประชาสัมพันธ์นะคะ คือเขาต้องระบุให้ชัดเจนด้วยเนาะว่านำมาจากกรมประชาสัมพันธ์นะคะ ข้อที่2เนี่ย เป็นข้อมูลที่ยังอนุญาตเนาะให้นำไปทำซ้ำไปแจกจ่าย ไปดัดแปลงผลงานนั้นได้ แต่ผลงานที่ดัดแปลงเนี่ยพูดง่ายๆคือเขาเอาของเราไปแก้เนาะแต่ผลงานที่แก้เนี่ยจำเป็นต้องอยู่ภายใต้ลิขสิทธิ์เดียวกันกับตัว original พูดง่ายๆคือตัว original เนี่ยมีลิขสิทธิ์อะไรไอตัวที่เขาเอาไปดัดแปลงทำซ้ำเนี่ยเขาต้องให้ลิขสิทธิ์ภายใต้เดียวกันกับตัว original ด้วย สมมติว่าเรากำหนดไปแล้วว่าไอข้อมูล original เนี่ยเป็นข้อมูลที่ทำซ้ำได้ แต่ว่าต้องให้เครดิต เพราะฉะนั้นข้อมูลข้อที่2เนี่ยก็จำเป็นจะต้องให้เครดิตเราด้วยเนาะ ข้อที่3เนี่ย มันจะเป็นเรื่องของการ นำไปทำซ้ำแจกจ่ายได้ ดัดแปลงได้ แต่ต้องไม่ใช่เพื่อการค้า นะคะพูดง่ายๆคืออะไรก็ตามที่ทำไปในเชิงการค้าหรือ commercial เนาะนำไปทำโฆษณานำไปทำอะไรต่างๆ อันเนี้ยไม่สามารถทำได้ เนาะถ้าทำได้เนี่ยอันนี้เนี่ยต้องแจ้ง เราก่อนพูดง่ายๆคือต้องแจ้งกรมประชาสัมพันธ์ก่อนก่อนที่คุณจะเอาไปข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปทำการโฆษณาไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องทางการค้านะคะ อ่ะข้อที่4เนี่ยตรงตัวเลยคือ Open Data Common เนาะคืออันเนี้ยสามารถนำไปแจกจ่ายทำซ้ำได้ ไปดัดแปลงได้โดยไม่มีข้อจำกัดเนาะแต่บางครั้งเนี่ยจำเป็นจะต้องให้เครดิตที่มาของผลงานนะคะ หากมีการร้องขอพูดง่ายๆคือ เอาไปใช้แบบเต็มที่ได้เลย แต่ถ้ากรมประชาสัมพันธ์ไปเห็น แล้วว่าอันเนี้ยเฮ้ยคุณต้องให้เครดิตฉันนะ ทางคนที่เอาข้อมูลไปใช้อะค่ะจำเป็นจะต้องให้เครดิตกับกรมประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ ข้อที่5เนี่ยไอตัว GNU Free Document License เนี่ยไอตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเอาไปใช้ได้ฟรีเลยอ่ะอันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของลักษณะของพวก Open Source Software นะคือส่วนใหญ่ข้อมูลที่เป็น Data เนี่ยเขาไม่ค่อยใช้ license ประเภทนี้กัน license ประเภทนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวก Open Source Software ยกตัวอย่างเช่นอ่ะถ้าใครเป็นสาย IT เนาะ อาจจะได้ยินพวก Linux นะคะ พวก Linux Operating System คือตัวนี้เนี่ยถือว่าอยู่ภายใต้ license ตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าอ่ะตัวนี้เนี่ยสามารถนำไปใช้ฟรีได้ แต่ว่าในเรื่องของ license เนี่ยก็ต้องมีเรื่อง ต้องอยู่ภายใต้สนธิสัญญา GNU อีกทีหนึ่งพูดง่ายๆคือจะต้องมีการจดเรื่องลิขสิทธิ์ตรงนี้นะคะ ซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่ตัวที่เป็น Open Data เราไม่ค่อยอยู่ภายใต้ลิขสิทธิ์ตัวนี้เท่าไหร่นะคะ ข้อที่ 6 เนี่ยเป็นเรื่องของการไม่สามารถระบุสัญญาอนุญาตได้พูดง่ายๆคือเราเองเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะระบุสัญญาเป็นประเภทอะไรเราก็เลยใส่อันนี้ไปว่าโอเค เราไม่สามารถระบุสัญญาอนุญาตได้นะคะ ข้อสุดท้ายเนี่ยเป็น other license นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นสัญญาอนุญาตให้ใช้ข้อมูลอื่นๆเนาะเช่นพวกที่เป็น non commercial not open public domain ต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าให้ท่านแนะนำเนาะคือท่านจะแนะนำให้เป็นข้อแรกนะ คือสามารถนำข้อมูลไปใช้ได้ แต่ว่าคุณต้องให้เครดิตเราด้วย คือเขาจะได้รู้ว่าโอเคเขานำข้อมูลมาจากกรมประชาสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เนี่ยมันมีเรื่องของ optional เนาะที่นั่นบอกมาว่าโอ้โหมันอาจจะเพิ่มมา 23 ข้อ มันอาจจะเพิ่มมาเป็น 25 ข้อนะคะ ซึ่งตรงนี้จริง ๆ คือมันไม่ยาก นะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องรู้ข้อมูลนิดนึง มันก็จะมีเรื่องของการอ่ะอันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลประเภทระเบียน เป็นข้อมูลหลากหลายประเภท แล้วก็ข้อมูลประเภทอื่นๆเนาะอย่างที่เราบอกไปว่าโอเค เรามีข้อมูล 5 ประเภท แต่ข้อมูลประเภทระเบียน ข้อมูลหลากหลายประเภท และข้อมูลประเภทอื่นๆเนี่ยจำเป็นจะต้องกรอกข้อมูลเหล่านี้เพิ่มนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเงื่อนไขการเข้าถึงข้อมูลเนาะเราอาจจะต้องกำหนดนิดนึงว่าโอเค ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยสามารถเข้าถึงได้โดยสาธารณะหรือเปล่านะคะ หรือว่าวันที่เริ่มต้นสร้างนะคะ คืออาจจะต้องใส่นิดนึงนะว่าวันที่เริ่มต้นสร้างหรือว่าจัดทำข้อมูลนะคะ หรือสร้างโดยระบบอัตโนมัติเนี่ย คือวันที่เท่าไหร่ นะคะ แล้วก็วันที่ปรับปรุงข้อมูลล่าสุดเนาะอันนี้คือวันที่อัปเดตข้อมูลเลยว่าโอเค ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมีการถูกอัปเดตตั้งแต่อาจจะเป็นปี 2013 2014 อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าปี 2023 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้อ 18 เนี่ยถ้าสมมติว่าข้อมูลตัวนี้มีเว็บไซต์หรือว่าอะไรต่างๆนะคะ คือต้องใส่ URL เนาะหรือว่าตัวลิงก์ที่เข้าถึงข้อมูลได้ด้วยนะคะ ข้อ 19 เนาะเป็นผู้สนับสนุนหรือว่าผู้ร่วมดำเนินรายการพูดง่ายๆคือเป็นองค์กรที่ร่วมดำเนินรายการกันในการเก็บสถิติข้อมูลเหล่านี้กับเรานะยกตัวอย่างเช่นเนาะกรมประชาสัมพันธ์ไปเอาข้อมูลมาจากกรมการปกครอง อันนี้เราอาจจะต้องใส่ด้วยนะคะ อ่ะข้อต่อไปเนาะเป็นหน่วยย่อยที่สุดของการจัดเก็บข้อมูล เช่นบุคคลสถานประกอบการหรือประเทศอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราจะต้องใส่ ข้อ 21 เนาะเป็นเรื่องของภาษาเนาะใส่ภาษานิดนึงว่าโอเค ข้อมูลเหล่านี้เป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยโอเคเราก็ใส่ไปนะคะ ข้อ 22 เนาะชุดข้อมูลที่มีคุณค่าสูงนะคะ คือโดยหน่วยงานเนี่ยนำเข้าข้อมูลไม่ต้องกรอก แล้วก็ข้อ 23 เนี่ยข้อมูลอ้างอิงเนาะคือ อันนี้ก็คือเราไม่ต้องกรอกนะคะพูดง่ายๆคือ 22 23 เนี่ยเราอาจจะเว้นไว้คือไม่ต้องกรอกนะคะ อาจจะกรอกแค่สูงสุดแค่ 21 เนาะแค่ตัวภาษานะคะ